สวัสดีครับพี่น้องได้ยินแต่เสียงนะ เห็น ได้ยินแต่เสียง Winya พาเที่ยวนะ เห็นพระบรมรูปรอห้าเราเนาะครับตอนนี้ Winya อยู่ ที่ว่าการอำเภอ เชียงยืนเห็นไหมครับพี่น้อง อย่าซูมเบิ่งกันนะ เห็นบ่ นะครับนะ อยู่ที่ว่าการอำเภอเชียงยืนนะครับเนาะ ที่เกินไว้แล้วว่าสิพา เอฟ ซี มาชม อำเภอเชียงยืนในอำเภอเพิ่นในตลาดเพิ่นนะครับนะ พาชมนะครับนะ ครับ Winya มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี พาชม อำเภอเชียงยืนนะครับนะพาพี่น้องไปชมนะครับนะไป ไปลุยเบิ่งพี่น้อง ลุยลุยลุยอำเภอเชียงยืนนะครับนะเอาพาขับรถชมนะครับนะพี่น้อง ขับรถชมนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าอำเภอเพิ่นนะครับนะ เดี๋ยว Winya จะออกไปทางตลาดเพิ่นนะครับเนาะ อ่าตอนนี้ Winya จะกลับรถออกไปทางถนนใหญ่เพราะ Winya ออกจากถนนหมายเลขสิบสองนะครับเข้ามา ว่า อำเภอเพิ่นอยู่ ติดกับถนน หมายเลขสิบสองนะครับนะ อ่า หมายเลขสิบสอง ครับ Winya ออกจากหน้าอำเภอมานะครับเนาะตอนนี้ออกจากหน้าอำเภอมา อำเภอกับโรงพักมันติดกันนะครับเด้อนะครับนี่โรงพักมันอยู่นี่นะครับ อำเภอมันนะครับอา Winya หันหน้าออกมา สู่ถนนนี่ ถนนสิบสองอันนี้จากไฟแดง นะครับไฟแดงมาจากขอนแก่นออกมานี่นะครับออกมานี่มุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์ทางพี่นะครับนะกาฬสินธุ์ไปทางพี่อ่ะ Winya กับสีเลี้ยวซ้าย ไปทางกาฬสินธุ์นะครับเนาะออกจากหน้าอำเภอมานะครับนะเพราะว่าอำเภอมันติดอยู่กับ อ่า ถนนใหญ่นะครับเนาะ ครับผม นี่เห็นปะที่ประการอำเภอเพิ่นนะครับเด้อนี่ ใน Winya ออกจากนี้มาละนี่ นี่เห็นปะครับนะ ที่ประการอำเภอเชียงยืนนะครับนะ ครับ พอ Winya กลับมาเนาะตรงเทศบาล ขับรถมาหันหน้าไปทาง ตัวอำเภอนะครับเข้าไปในตัวตลาดเพิ่นนะครับเนาะ ตลาดอำเภอเชียงยืนนะครับเนาะ ครับ นี่ไปรษณีย์เพิ่นอ่าเฮ็ดไหมหรือเฮ็ดไหมอยู่ครับนี่บ่ทันได้ ติดกันเลยไปรษณีย์เพิ่นก็อ่าอำเภอเพิ่นกับหน้าโรงพักติดกันเบิดเลยครับเนาะ เนี่ยมันมีป้ายบอกเห็นไหมมีลูกศรบอกครับผม ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ติดตามไปเบิ้งนะครับนะ ตลาดเพิ่นนะครับพาชมตลาดอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับนะ โอ้ตลาดเพิ่นก็ใหญ่เด้ครับพี่น้องเห็นเมืองละใหญ่ นะครับ ธกสเชียงยืนนะครับนี่นะ หันหลังทางอ่าอำเภอยางตลาดนะครับหันหน้าไปทางเมืองขอนแก่นแล้วครับนะ เข้ามาในตัวตลาดเชียงยืนนะครับเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง อาลาดยาวยาวเลยเนี่ยเห็นปะ ผ่านหน้าโลตัสนะครับเนาะโลตัสเพิ่นได้นี่ โลตัสเพิ่นเป็นอำเภอเบิ่งดูโลตัสเพิ่นนะครับ <laughs> ใหญ่ซ้ำบางจังหวัดเลยนะครับนะ เอาโอเคครับพี่น้องบ้าน Winya ก็มีโลตัสกันแต่หน่อยๆนะครับนะเอาว่าเป็นอย่างครับ แต่ละท้องที่นะครับบ่ว่ากัน ครับโอ้ถนนในตัวอำเภอเขาเจ้าใหญ่กว้างขวางเลยนะครับเนาะ บักใหญ่เอฟเอฟเลยเอา Winya สีเลี้ยวขวากันนะครับนะสีเลี้ยวขวา สีเลี้ยวขวาอ่าไปทางอำเภอกระนวนเนาะไม่ไปนะตรงไฟแดงนะครับพี่น้อง ตรงไฟแดงข้างหน้าเนี่ย ครับเพิ่นเขียนป้ายอำเภอกระนวนเห็นปะเห็นป้ายปะครับนี่ อำเภอกระนวนนั่นนะ Winya สิไปทางขวามือนะครับลองเบิ่งนะ ว่าตลาดเขาเจ้าตั้งเป็นจังไดแน่นะครับนะ ลุยไปเบิ่งดูมันเป็นจังไดนะไปทางกระนวนนี่นะ ตลาดเขาเจ้าใหญ่มากเด้พี่น้องนี่ ใหญ่บักแห้งเลย นะครับเนาะ ใหญ่บักแห้งเลยล่ะ นะครับ อืม นี่เห็นปะ นี่เขาจะเลี้ยวขวารอสัญญาณไฟเห็นบ่เพิ่นบอกเด้อเลี้ยวขวารอสัญญาณไฟเห็นบ่ มัน Winya มาจากขอนแก่นทั้งพุ่นนะครับมาทั้งพี่นะครับเนาะ ไปทางพี่ก็มีตลาดเพิ่นนะครับไปทางพี่ก็มี นะครับไปทางขวามือนี่ก็มีซ้ายมือก็มี เดี๋ยว Winya จะพาลุยเบิดนะครับพาชมเบิดเลยนะในตลาดในตลาดอำเภอเชียงยืนนะครับ เป็นเขตติดต่ออำเภอกระนวนนะครับอำเภอเชียงยืนติดต่ออำเภอเชียงยืนนะครับ ติดต่ออำเภออ่าย่างตลาดพร้อม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดต่ออำเภอ กันทรวิชัยนะครับ อ่าคอยติดตามเบิ่งนะครับนะ เอาไฟเขียวนะครับว่า Winya กับเลี้ยวซ้ายนะครับนะ เลี้ยวซ้ายออกไปทางเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับโทษที่ เฮ้ยฝนมืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง เอา Winya เลี้ยวขวาด้วยครับเด้อไปทางอำเภอกระนวนสี่สิบเอ็ดกิโลนี่เบิ่งดูนะครับ ตรงไฟแดงนะครับ Winya เลี้ยวตรงไฟแดงเลี้ยวขวาเข้ามาไปทางอำเภอกระนวนเนาะ โอ้ ตลาดเพิ่นก็ใหญ่นี่ครับทั้งปีเนาะ อืมตลาดเพิ่นออกมาทั้งปีกันครับไป ครับอาดลาดอาดลาดมานี่เลย กะขออภัยด้วยครับพี่น้องเพราะว่า อาจสิแวบๆแวบๆเนาะ <laughs> ที่ปัดน้ำฝนพี่น้อง ฝนมันลิ่นนะลิ่นแสะๆเลย เออฝนดีครับปีนี้ฝนดีนะ นี่ออกมาตั้งปีแล้วก็อาดลาดลาดเลย กะเว้าซื่อกับ Winya หัน หลังให้ทางทิศตะวันออกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกไปทางอำเภอกระนวนนะครับเนาะโอ้ยถนนก็เจ้ามางามแท้ เออ บ่แน่ได้เนี่ยมีโอกาสจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งถนนเส้นนี้มันทะลุออกไสได้อำเภอกระนวนนะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งเนี่ยออกมาทางพี่แล้วครับออกมาทาง วัดอย่างน้อนี่พี่น้อง อ่านท่านบ่นอนี่ วัดกลางเชียงยืนนะครับออกมาทางวัดกลางเชียงยืนนะครับเนาะออกมาทางพี่ละ เห็นบ่พี่น้อง ขาวออกลากได้ฝนนี่ ฝนตกขาวออกลากเลยครับ แนมไปนี่ขาว นะครับภาพมันสิบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขออภัยหลายๆนะครับเนาะ ขออภัยแห้งๆภาพบ่ชัดนะครับนะ โอ้อำเภอเขาเจ้าใหญ่พี่น้องใหญ่ๆๆครับเนาะ ใหญ่หลายใหญ่หลาย ใหญ่แห้งใหญ่แห้งอยู่นะครับพี่น้อง พี่น้องประชาชนเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากฝนแซวอยู่ เนาะ เอาลองเบิ่งพี่น้อง ออกหันหน้าไปทางอำเภอ กระนวนนะครับเนาะ ออกจากไฟแดงมานะครับเนาะลาดลาดลาดเลยเห็นบ่พี่น้องเห็นป้ายข้างหน้าว่าข้างหน้า อำเภอกระนวนตรงไปเห็นไหม ที่ว่าการอำเภอเชียงยืนเนี่ยเลี้ยวขวาไปเออแสดงไปหากันได้นะครับเนาะ อืม นี่ เห็นบ่อำเภอกระนวนตรงไปอำเภอน้ำพองตรงไปเห็นไหมครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ นะครับเอ้าก็สิสุดเมืองเขาเจ้าทางปีนะครับนะเดี๋ยวย่าจะกลับไปทางเขาในตัวอำเภอทีนึงนะครับนะ ครับ Winya ขับรถมานะครับเนาะ พอออกไปทางเส้นทางอำเภอกระนวนแล้วก็ รู้สึกว่าเบิดแล้วนะตลาดเพิ่นสุดสำนั้นนะครับก็เลยยากก็เลยกลับรถมา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเด้อครับบัดนี้เด้อมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออก ครับ นี่อาลาดตลาดนะครับเนาะ หันหน้าทางทิศตะวันออกเข้าไปในตัวตลาดนะครับเนาะในตัวตลาดเมืองป้ายเห็นบ่ขอนแก่นออกขวามือเห็นบ่กาฬสินธุ์ออกซ้ายมือมหาสารคามตรงไปโกสุมพิสัยตรงไปนะครับเนาะ ง่ายๆเขาจะมีเส้นทางบอกนะครับเนาะ ครับนี่พยาเข้ามาในตัวตลาดคือเก่านะครับหันรถหันหน้าเข้ามาในตัวตลาดคือเก่าเนาะ ครับ ในตัวตลาดคือเก่า นะครับ ก็สิพาวนไปนะครับวนไป อ่าที่ซอยมันกว้างจักหน่อยเด้อครับเด้อสิขอบอก เอฟ ซี นิดนึง ไปช่องอ่าไปช่องที่มันกว้างๆนะครับเนาะที่มันกว้างๆจักหน่อย ซอยมันกว้างจักนิดถ้ามันแคบ Winya สิบ่เข้านะครับเพราะว่ามันมันสิเป็น เข้าไปแล้วมันติดเนาะติดขัดติดหยังสิเนาะมันสิไปเกะกะหน้าบ้านให้เจ้าที่เฮาบ่เคยมาแม่นบ่ เพราะในอำเภอกระนวนในอำเภอเชียงยืนนี่ Winya ก็ผ่านดูซื่อแต่ว่าในตัวอำเภอ บ่ได้เลาะเข้ามาแบบนี้นะครับบ่ได้เลาะเข้ามาแบบนี้นะครับนะ ครับคอยติดตามมึงพี่น้องนี่เข้ามาในตลาดคือเก่าเด้อ เข้ามาในตลาดคือเก่านี่แหละครับเนี่ยเข้ามาในตัวตลาดเพิ่นนะครับ ฝนตกจังหน่อยนะครับอาจสิว่าชัดเจนเนาะ เอาเอาแค่ว่าเฮามาเที่ยวอำเภอกระนวนเอ่ออำเภอเชียงยืนนำกันนะครับนะ อำเภอเชียงยืนด้วยกันนำกันนี่แหละครับ อืมนี่มาเจอไฟแดงไฟแดงดี Winya เลี้ยวเข้าไปว่างั้นนะครับเนาะเดี๋ยว Winya สิเลี้ยวขวาบาดนี่ เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับเนาะเบิ่งเบิ่งนะครับเนาะเลี้ยวขวาไปทางขอนแก่นนะ ครับเบิ่งเบิ่งนะครับนะว่าสิเป็นยังไงแน่ สิไปทุกทางหมดแล้วครับสิพาไปทุกทางนะครับนะ อ้าวไฟเขียวนะครับเนาะไฟเขียว Winya สีเลี้ยวไปทางขอนแก่นเด้อครับบัดนี้เด้อ นะครับสีเลี้ยวขวาไปทางขอนแก่นนะครับเนาะ จะเลี้ยวขวาไปทางเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ตรงไปว่าท่านนี่ตรงไปเดี๋ยวขากลับมาก็ตรงๆนะครับเนาะ Winya ออกไฟเขียวมานะครับพาหลุดไฟแดงมาแล้ว ก็สิหันหน้าไปทางพี่เด้ จังหวัดขอนแก่นเด้อบัดนี้ก็เลี้ยวหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนะ ตรงสำนักงานสาธารณสุขนี่แหละสาธารณสุขนี่แหละ เฮ้ยตลาดสดเขาเจ้าสิอยู่นี่พี่น้องนี่ Winya วาเด้อนี่นี่ นี่ตลาดสดเพิ่นอยู่นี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 ่ เนี่ยตลาดเทศบาลนี่นี่นะครับตลาดเทศบาลเพิ่นอยู่นี่นะครับนะ ตลาดเทศบาลเพิ่นอยู่นี่นะครับนะ ครับกะซีแออัดนิดนึงนะครับพี่น้องเขาจะเอามาจับใจใช้สอยเนาะ มาของซื้อของใส่ของสอยนะครับเอา Winya ก็จะพาไปชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะออกมาตั้งธนาคารออมสินออกมาทางนี้นะครับเนาะ โน่นไปขอนแก่นมือเลยอยู่พุ่นนะครับขันตรงไปกับเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับออกมาอย่างตรงนี้ ครับผ่านออกไปเรื่อยๆนะตรงสะพานลอยนะครับเนาะ ครับออกมาทางนี้นะครับตลาดเพิ่งก็มีมาฮอดพีแล้วนะครับ อำเภอเชียงยืนนะครับเด้อนี่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ พา เอฟ ซี มาเที่ยวชมนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับเห็นปะตลาดเพิ่งกวงมาฮอดพีนะพี่น้องเห็นปะ กวงมาตลอดเลยเห็นปะครับ ครับคุณละออกไปฮอดปั๊มคุณละครับเนาะ ครับเอาดิวิยากสิกลับรถเข้าไปในตัวตลาดทีนึงนะครับเนาะออกทางคุณแล้วก็สิเป็นตลาดทั่วไปนะครับตลาดทั่วไปมีปั๊มน้ำมันมีปั๊มหยัง นะครับเนาะ ครับมีศูนย์รถยนต์ต่างๆไปในทางคุณนะครับ ครับผมเดี๋ยว Winya จะกลับรถเข้าในตัวอำเภออีกทีนึงนะครับเนาะ พาเลาะไปเบิ่งใน ไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางโกสุมพิสัยนะครับเนาะ ครับลองเบิ่งนะครับเนาะ ครับ Winya กลับรถมานะครับเนาะกลับรถเข้ามาทางตัวอ่า ตลาดเพิ่นอีกทีนึงเนาะตลาดอำเภอเชียงยืนนะครับเนาะ ครับมุ่งหน้าไปทางอำเภอยางตลาดเนาะ ครับมุ่งหน้าไปทางพุ่นนะครับเนาะ มุ่งหน้าเข้ามาในตลาดอีกทีนึงว่าซื้อออกไป บาดเห็นป้ายสีแหล่ๆเห็นป่ะพี่น้อง ป้ายสีแหล่ๆเห็นป่ะ Winya ก็สิเลี้ยวขวาไปทางมหาสารคามเห็นป่ะเขาเจ้าติดป้ายมหาสารคามนะสิเลี้ยวไปทางนั้นเนาะ ก็คือเลี้ยวขวานะครับเนาะพี่น้อง สิเลี้ยวขวา ครับตรงไฟแดงว่างหันละ Winya วนไปวนมาอยู่ตรงไฟแดงอะนะครับเนาะไฟแดงมีไฟแดงเดียวนะครับอยู่ตรงตลาดเพิ่นนี่ครับเนาะ ครับ Winya สิเลี้ยวขวานะครับพี่น้อง เอาไฟเขียวแล้วท่านบ่เนาะเจอรถใหญ่พี่น้อง เจอรถบักใหญ่เลยเพิ่นอาดอาดอยู่เพิ่นนะครับเนาะ ครับอ่า Winya สิเลี้ยวขวาเด้อเพิ่นเด้อ ครับเลี้ยวขวารอสัญญาณไฟน่ะไปน้ำเพิ่นอาลารถเพีย นะครับอาลาดอาลาดมาแล้ว พี่อาลาดมาแล้วไปทั้งพี่บาดขวามือ ออกมาทางขวามือมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเด้อบานเด้อนะครับออกทางไฟแดงแยกไฟแดงมาโอ้ตลาดเขาเจ้าใหญ่มาทั้งพี่ได้พี่น้อง ใหญ่อยู่ถือว่าอำเภอเพิ่นใหญ่เลยล่ะนะครับเนาะ อำเภอเพิ่นใหญ่มากเลยล่ะ ปฏิโท พี่น้องเห็นบ่เพีย ใหญ่มาทั้งพี่ได้พี่น้องแต่ในซอยสี Winya บอกกันนะบ่เขานะครับเห็นบ่เป็นตลาดคือกันแต่ Winya บ่เขานะครับเพราะมันเป็นซอยที่ Winya บ่เคยเข้าเนาะ เอฟ ซี เข้าใจ Winya นะครับเด้อเพราะว่ามันซอยน้อยๆบางทีเฮาเข้าไปเฮาบ่เคยเข้าไปแม่นบ่ อาจสิ อ่าไปเจอรถเขาเจ้ารถใหญ่รถขวางอยู่จังซี่เนาะลำบากนะครับเนาะ เอาไปพี่น้องติดตามไปเบิ่ง ไปฮอดไสทางนี้เนาะครับตลาดเขาเจ้านะครับเนาะ อาลาดอาลาดโอ้มีของขายบ่เศร้าพี่โอ้ของกินเพียบภาพเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ขนมโอ้ ออกมาทั้งพี่กัดสุดยอดนะครับโอ้มีปั๊มน้ำมันคือกันนะพี่ครับมีปั๊ม มีปั๊มน้ำมันนี่เห็นไหมมีปั๊มเอสโซนี่นี่นะครับเนาะเพีย ตึกอาลาอารามบ้านเขาเจ้าทั้งพี่ โอ้ เนาะเนาะเนาะเห็นไหมครับเนาะ จังซี่แหละครับขันมากก็สิได้เห็นเนาะ ขันบ่มากก็บ่เห็นว่าเป็นจังไดเนาะอำเภอเขาเจ้าเป็นจังไดแน่นะครับเนาะเพียกวางว่าพี่ คือกวางน้ำถนนอ่าหมายเลขสิบสองกับกวางออกมานํไปนํ ข้างนี้ก็กวางไปนํคือกันนะครับเนาะ กวางไปอาดอาดอาดคือกันนะครับเนาะ ยาวอาดลาดเลยเพีย ไม่หยังน้อทางที่วัดตัวนี่ไหมครับโรงพยาบาลนะสันว่าเอ้า โรงพยาบาลเขาเจ้าอ๋อคือว่าเป็นวัดไหมครับโอ้โรงพยาบาลเขาเจ้าครับพี่น้อง นี่นี่โรงพยาบาลเขาเจ้าเนาะอยู่นี่นะครับเนาะ ครับครับนี่นี่ครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเชียงยืนนะครับเนาะโอ้ออกมาทั้งโรงพยาบาลนะครับเด้อ ครับออกมาทั้งพี่โอ้กว้างขวางครับกว้างขวางกว้างขวางกว้างขวางเนาะเนาะก็ กว้างขวาง มายังตรงนี้ ศูนย์การศึกษาติ นะครับอ่านบ่ทันพี่น้อง อย่าตลาดของว่าฮอดพี่นะครับพี่น้อง เนาะ ออกมาฮอดพี่เลยอาลาดอาลาดเลย พี่ อาลาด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  มหาสารคามอ่า เอฟ ซี ทางอำเภอเชียงยืนนะครับเด้อ คอมเมนต์ให้ Winya ทราบแน่ อ่าจังอำเภอเชียงยืนเฮานี่มีแหล่งท่องเที่ยวหยังแน่นะครับเนาะ อู้ เขาเจ้าเจริญออกมาทางผีเด้อครับยาวอาลาดได้พี่ ยาวมาตลอดไหมครับเบิ่งเบิ่งร้านค้าเพิ่นออกมาทางผี แถวเบิดเลยไหม บ่ครับเนาะเพียออกมาแห่งหลายครับทางผีออกมาเพียยังยาวออกมาตลอดอยู่เด้อครับ โอ้ สุดยอดครับ ไม่มาไม่รู้นี่เขาจะว่าไม่ดูไม่เห็นอีหลีนะครับเนี่ย ถ้า Winya บ่มาก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ว่าเป็นจังใดเนาะ ครับผม อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนี่ เนาะเพียออกติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ยาวกันออกมาเรื่อยๆ ยาวเลยครับ นี่เชียงยืนโอท็อปเชียงยืนเพิ่นว่าโอ้มีโอท็อป มาติดๆนะครับเนาะ เรื่อยๆอยู่หมายเลขทางหลวงอย่างน้อ สองสามสองสองนะครับหมายเลข สองสามสองสองเนาะที่เฮาใส่อยู่ตัวนี้นะครับเนาะ ครับยังบ่ทันเบิดเขตอำเภอเบิ่นอยู่นะครับเนาะเอา Winya สิกลับรถเข้าไปในอำเภออีกทีนึงนะครับนะครับผม เข้าอยู่หมายเลขสองสามสองสองนะครับเนาะหมายเลขตัวนี้เนาะ Winya หันหลังให้ทางอำเภอโกสุมพิสัย หันหน้าเข้ามาทางตลาดคือเก่านะครับหันทางอ่าหันหน้าไปทาง อำเภอเชียงยืนคือเก่านะเขามาในตลาดนะครับเนาะครับกลับเข้ามาคือเก่านะครับนะ กลับเข้ามาโอ้ยภาพสิชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขันจังใดก็ขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อถ้ามันภาพบ่ชัดนะครับเพราะว่า ฝนมันตกแห้งนะครับฝนตกแห้งแล้วก็ ตกแห้งเลยครับนี่ถือว่าตกแห้งเลย ขาวจากภาคเลยครับเนาะ ขนาด Winya เปิดอ่า ที่ปัดน้ำฝนซอยนะครับเนาะก็สิเห็น เห็นว่าชัดเจนนะพี่น้องต้องขออภัยนะครับมันเป็นฤดูกาลฤดูฝน ฝนอำลาเพราะฝนมันย้อนกลับแล้วนะพี่น้องมื้อเช้านี่ตื่นมาลมพัดวีวีไหม นะครับ ลมพัดวีวีวีนะครับลมพัดแบบลมกลับนะครับลมกลับ มาตั้งทิศตะวันออกนะครับฝนมาตั้งทิศตะวันออกของบ้าน Winya นะครับ แสดงว่าฝนใกล้สิเบิดนะครับเนาะ ยังไงก็ขออภัยเด้อภาพบ่ชัดนะครับเพราะฝนมันตกแห้งนะครับเนาะ ครับหันหน้ามาทาง อ่าตัวอำเภอเพิ่นคือเก่านะครับ กับอำเภอเพิ่นออกมาพี่ยาวๆเลยครับยาวเลย แต่ว่าเจริญออกมาพี่ตลอดเลยครับเนาะอำเภอเชียงยืนยอมรับอยู่ว่าใหญ่คือกันนะครับเนาะ กับพี่น้องกัน อ่า เอฟ ซี ทางอ่าอำเภอเชียงยืน ก็คอมเมนต์ให้เด้อว่าเป็นจังไดแน่อำเภอเชียงยืนเฮามีหม่องเที่ยวหม่องใดแน่มีวัด หยังสวยงามหม่องใดแน่นะครับเนาะ ครับผม อย่างเขาเจ้าเจริญมาตลอดไหมครับ นะครับเนี่ยยัง Winya ผ่านหน้าโรงพยาบาลคือเก่าเด้อครับผ่านผ่านหน้าโรงพยาบาลมาเนาะครับ คือเราผ่านผ่านหน้าโรงพยาบาลเข้ามานะครับ เนี่ยยางตลาดเขาจะออกขวามือเป็นบ่ครับ เขามานะครับ Winya สิเขามาในตัวตลาดอีกทีนึงนะครับเนาะเขามาในตลาดเพิ่นกะสรุปเลยนะครับว่าอำเภอเพิ่นใหญ่ ใหญ่ ใช้ได้เลยแล้วก็ถือว่าใหญ่สะอาดกว้างขวางนะครับตอน Winya ก็ได้ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องเพราะว่า สิบอกตรงว่าฝนมันตกนะครับฝนตก บาดนี้กล้องอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับก็สิได้ ภาพอาจสิบ่งามนะครับเนาะ คือเอาจังไดพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งตามคลิปนะครับเนาะ ครับ Winya ก็สิพยายามเก็บภาพให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ อืม จังไดครับนี่เขามาในตลาดคือเก่านะครับเนาะ นี่เขามาในตลาด ครับเนี่ยตลาดเพิ่นเบิ่งดู กว้างขวางฮอดพี่ไหมพี่น้องลองคิดเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ โอ้ยไฟแดงที่เพิ่นย่างเข้ามาตอนแรกนะครับเนาะ แล้ว Winya สิเลี้ยวขวานะครับไปทางอำเภอยางตลาดนะครับเนาะ พาเที่ยวอำเภอเพิ่นแล้วก็พาออกไปจบคลิปตรงหน้าอำเภอเพิ่นอีกทีนึงนะครับเนาะตรงที่ว่าการอำเภอเพิ่นน่ะเนาะไปจบคลิปตรงนั้นนะครับเนาะพี่น้อง ไปจบคลิปนำกันเนาะก็พามาเที่ยวอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ นะครับ นี่แหละไฟแดงตรงนี้ละถนนหมายเลขสิบสองนี่แหละนะครับเลี้ยวขวาไปทางอำเภอในทางอำเภอยางตลาดเนาะ ครับนี่เบิ่งดูเพีย ตลาดเขาเจ้าเห็นบ่ โอ้ยฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ชัดนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันขออภัยหลายๆนะครับเนาะ เปิดเบิ่งดูรถต้องเปิดไฟแลนเบิดเลยครับเปิดไฟแลนทุกคันเลยเพราะฝนตกแห้ง ครับตลาดเพิ่นก็สรุปแล้วว่าตลาดเพิ่นใหญ่ กว้างขวางนะครับเนาะ ก็ มองแล้ว ทำเลผู้อยากค้าขายก็มาเบิ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งครับ ประชากรมากมาย ตรงไหนเจริญประชาชนอยู่ตรงนั้นละมากมายเนาะ ครับฝนตกแห้งนะครับเนาะฝนตกแห้งมากเลย เอาเดี๋ยวไปจบคลิปอยู่ตรงหน้าอำเภอเพิ่นนะครับนะ จบคลิปอยู่หน้าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามน่ะนะครับเนาะ ครับพี่น้อง นี่แหละ Winya เริ่มคลิปจากตัวหน้าอำเภอเพิ่นนี่แหละนะครับนะ ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าไปทางอำเภอยางตลาดหรือจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับเนาะ นะครับพี่น้องเนาะ นะเนี่ย Winya เริ่มคลิปจากนี้นะครับเด้อ เริ่มคลิปจากตรงหน้าอำเภอนี่แหละ นะครับตรงหน้าอำเภอเพิ่นนี่แหละนะครับเนาะ พี่น้อง ตรงนี้ก็คือเป็นโรงพักเพิ่นนะครับตรงตรงซ้ายมือ Winya นี่นะครับเป็นสภอนะครับ สถานีตำรวจนั่นแหละนะครับสถานีตำรวจเพิ่นนั่นแหละนะครับนะอยู่ตรงซ้ายมือนี่ เห็นปะ นี่นะครับสภอเนี่ยคนอยู่นี่นะครับเนาะ นี่สภอเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ สอพนะ นี่นะครับสภอเพิ่นอยู่นี่นะครับ อำเภอเพิ่นอยู่นี่ครับอำเภอเพิ่นอยู่นี่นะครับนะ เดี๋ยวไปจบคลิปอยู่ตรงอำเภอเพิ่นนะครับนะ ครับนี่อำเภอเพิ่นอยู่นี่แหละครับนี่อำเภอเพิ่นอยู่นี่แหละนะครับเนี่ย นะครับนี่ที่ว่าการอำเภอเพิ่นนะ ครับ อืม นี่เห็นไหมครับ ที่ว่าการอำเภอ เชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเอาซะละครับพี่น้องจบคลิปกันง่ายๆนะครับก็คือให้พาพี่น้องมาเที่ยว มาชมมาเบิง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามคลิปหน้าสิพาชมรีวิว ถนนจากอำเภอเชียงยืนไปอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามขอติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ